วันนี้เรามาหายายจ่อย ยายจ่อยนอน เอาแจ่วบองของคุณมะลิ ยายจ่อยหนาวเหรอ ยายจ่อยหนาวบ่ เอาคือบ่ปากบัดทีนี่ หืม ยาย โอ้ย กินข้าวไป
กินแล้ว ผู้ใดเปิ้นบ่
แม่น
โอ้ย
เอา อันคุณมะลิเอาแจ่วบองมาให้เด้อ แพ็คหนึ่ง สาธุ
ให้อายุมั่นยืน ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
สาธุ โอ้ย ยายจ่อย
ครบสองแก้ว ให้แก้วงูมาให้ผู้ใดก็ได้ เปิ้นคือกัน
สาธุ สมพรปาก ยายจ่อยคือไอแท้
มันไอจ้ะ
บ่ อ้ายเนาะ อ้าย สู้ๆ เด้อยายจ่อย
จักจั่งใดดอกเปิ้นเอ้ย ซุมื้อนี้
บ่ เฒ่ามาแล้วเนาะ พุทโธ พุทโธ สวดมนต์ ยามบุญเฮาเนาะ เอา เอา ซั่นแค่นี้เนาะ แล้วคันหามีขนมมาก็จะมากินนำเด้อยายจ่อยเด้อ จ้า สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญ
เปิ้น
สาธุ
คือว่าตัดเอาหญ้าอยู่หั่นไปหัวมันบ่กินบ่
อยู่ไส <laughs> สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับคุณมะลิด้วยนะคะ